โซล่าเซลล์บูมบูมสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการติดตั้ง Wi-Fi นะครับผมที่ใช้กับตัว Inverter Hybrid Off Grid นะครับตัว 6 กิโลวัตต์ Pro นะครับของยี่ห้อ LVtopsun ตัวนี้นะครับรุ่น Switching High Volt นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ การต่อและการตั้งค่า Wi-Fi นะครับผมขั้นแรกนะครับก็ทำการโหลดแอปนะครับ PVbutler นะครับหน้าตาแอปก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะครับ แล้วจากนั้นก็จะมีให้เรา register นะครับลงทะเบียนนะครับหน้านี้นะ โอเคก็ใส่ข้อมูลไปนะครับ เลือกประเทศเลือกใส่ username password เรานะครับ ตั้งค่าใหม่เราได้เลยนะครับ email password นะครับ แล้วก็รหัสนะ ผมขออนุญาตเข้าแอปไปเลยนะครับ ทีนี้ เราสามารถลงทะเบียนแล้วเข้าเป็นแอปได้นะก็มีให้สแกนนะครับ เรายังไม่ต้องสแกนก็ได้นะครับ เรากด skip ไปเลยนะครับ กด skip ไปเลยก็จะมาหน้าหลักนะครับ แต่ว่ามันไม่มี logger เนาะ เราก็ทำการต้องเชื่อมต่อนะครับ กับตัวเจ้า logger Wi-Fi ก่อนนะครับ ก็จะมีตัว Wireless Kit ตัวนี้นะครับมาให้นะครับ หน้าตาอย่างนี้เลยนะครับ ทีนี้เราก็ทำการเสียบเข้าไปนะครับ ข้างล่างอินเวอร์เตอร์ก็จะมีจุดเสียบอยู่นะครับ จะเขียนว่า Wi-Fi นะครับ GPRS นะครับ นี่ นะก็เสียบไปได้เลยนะครับ พอเสียบแล้วนะมันจะขึ้นไฟเป็นประมาณสีแดงๆอย่างนี้นะครับ โอเค เราทำการจิ้มนะครับ ด้านนี้จะมีในตัว สัญลักษณ์ไฟเนี่ยจะสามารถจิ้มลงไปได้นะครับทำการจิ้ม 1 วิแล้วก็ปล่อยนะครับ ไฟจากสีแดงเมื่อสักครู่นะครับ จะกลายเป็นสีฟ้านะครับ ตัวเจ้า Wi-Fi เขาจะปล่อยรหัส ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ออกมานะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการล็อกอินเข้า Wi-Fi ของเจ้า ตัว Wi-Fi เครื่องนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหา Wi-Fi กันนะครับ เข้ามากล้องก็มาใกล้ฮะ นี่ครับ VKM นี่ตัวนี้นะครับ รหัสก็จะเป็น 12345678 นะครับ จากนั้นก็เชื่อมต่อนะครับ โอเค พอเราเชื่อมต่อแล้วนะครับ ก็ เข้าไปที่ Google Chrome นะครับ เชื่อมต่อใช้เฉพาะครั้งนี้นะโอเคไม่เป็นไรก็เชื่อมแล้วนะครับมันสังเกตนะครับอย่าให้หลุดนะอย่าให้ตรง Wi-Fi ตัวนี้หลุดนะครับโอเคถ้าหลุดมาเป็น Wi-Fi บ้านเมื่อไหร่จะไม่สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ ก็ทำการหมั่นเช็คนะหลังจากที่เราเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จแล้วนะครับ เราเข้าไปที่ Google Chrome นะครับ นี่นะ Chrome นะครับแล้วก็ใส่รหัสนะครับ192นะ ตัวนี้เลยนะครับ 192.168.10.100 นะครับ ตัวนี้นะครับจากนั้นก็กดไปเลยนะครับ กดไปปุ๊บ ก็จะเด้งมาหน้านี้ให้นะครับ ก็จะมี username เป็นแอดมินให้นะครับ โอเค แล้วก็ password ก็ใส่1ถึง8นะ โอเค จากนั้นเราก็ทำการ เลือกนะครับ เลือก Wi-Fi นะครับ ที่เราจะใช้นะครับ อันนี้น่าจะหลุด เดี๋ยวผมไปดูแป๊บนึงนะ Wi-Fi น่าจะหลุด เดี๋ยวไปปิดใหม่อีกทีนึงถ้าไม่ได้เราก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ใหม่นะครับ โอเค ไปดูการเชื่อมต่อ เมื่อสักครู่นี้ระบบเขาก็ไม่เชื่อมให้นะครับโอเคตอนนี้เขาเชื่อมให้แล้วนะครับก็เข้ามาใหม่ search ใหม่ มาแล้วเห็นไหมฮะกด search แล้วระบบเขาจะ run นะครับ จากนั้นก็เลือกนะครับเป็นที่บ้านนะครับ ก็คือที่ร้านผมก็จะใช้ฝนนะ แล้วก็ใส่ password ใหม่นะครับ password ที่ร้านนะครับก็เป็นรหัสเราเตอร์นั้นๆนะครับ Wi-Fi ที่บ้านนั้นๆแล้วก็รหัสเราเตอร์นั้นๆนะครับ โอเคจากนั้นก็ apply นะครับ เสร็จแล้วนะครับ โอเค จากนั้นเราก็ กด restart นะครับ โอเค จากนั้นก็ทำการเปลี่ยน Wi-Fi นะครับ ได้เลยระบบเปลี่ยนให้แล้วนะครับ เห็นไหมฮะ หลังจากที่เราทำการเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการ add logger นะครับเข้ามาในแอปนะครับแล้วก็ถอด Wi-Fi มาก่อนก็ได้ครับแล้วก็ เอา QR code มาสแกนนะก็เข้าไปที่หน้าแพนนะครับตอนนี้ยังไม่มีเนาะเราก็ add logger เลยนะครับ สแกนเรียบร้อยนะครับกด confirm นะครับ แล้วก็ใส่ password นะครับอีกทีหนึ่งนะครับ password ของผมนะครับชื่อ Wi-Fi ที่ร้านนะครับเป็นชื่อนี้นะครับ ก็ทำการ เรียบร้อยนะครับ config เรียบร้อยนะครับ successful นะครับกด yes นะครับ โอเค หลังจากที่เราเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ทำการเสียบเจ้า Wi-Fi กลับที่เดิมนะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับไฟก็จะขึ้นสถานะสีฟ้ากระพริบกระพริบแบบนี้นะครับก็คือเชื่อมต่อสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็มาดูในแอปเนาะก็ทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะ ผมจะเปิดแอปให้ดูนะครับ โอเคก็ทำการเชื่อมต่อแล้วตอนนี้แดดมันไม่ค่อยมีนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ ผมไม่ใช้แบตเตอรี่นะครับก็ดึงไฟบ้านมานิดหน่อยนะครับ แล้วก็ไฟแผงนะครับตอนนี้ใช้พัดลมอยู่1ตัวนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะลูกเล่นอื่นๆก็ลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเอานะครับ นะ ประมาณนี้นะครับผมเพิ่งเชื่อมต่อนะครับข้างล่างก็จะมีเป็นกราฟบอกนะครับโซล่าผลิตได้เท่าไหร่นะครับ แบตเตอรี่ storage นะครับก็คือแบตนะครับ load นะครับ consumption นะครับในบ้านนะครับ แล้วก็ import from grid ก็คือไฟที่มาจากโซล่าเซลล์ก็จะมีสีบอกชัดเจนนะครับพอเราใช้ไปมันก็จะขึ้นเป็นกราฟให้เราดูนะครับแบบง่ายๆนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณนี้เนาะ คร่าวๆนะครับ สรุปนะครับผมก็ขั้นตอนที่1นะครับก็ทำการโหลดแอปลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับผมจากนั้นก็ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับโดยการเสียบ เจ้าตัว Wireless Kit ตัวนี้เข้าไปที่อินเวอร์เตอร์นะครับแล้วก็ทำตามขั้นตอนนะครับขั้นตอนที่3นะครับก็ทำการ add plant โดยการถอดเจ้า Wireless Kit ตัวนี้ออกมาเพื่อสแกนบาร์โค้ดที่อยู่ด้านหลังนะครับ หลังจากสแกนเสร็จนะครับก็เสียบกลับเหมือนเดิม นะครับ แค่นี้นะครับก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับมี4ขั้นตอนนะครับ ขอบคุณมากครับ